เพื่อนๆค่ะ ลงจากตรงโน้นมานะคะ ลืม ลืมไปนะคะว่าลูกชายอยู่บ้าน ลูกชายนอนอยู่ข้างบนนะคะ ลืมลืมลูกไปเลยค่ะ พี่ภาก็เลยกระโดดเข้ามาในครัว มาทำมาทำผัดก๋วยเตี๋ยว ให้ลูกทานก่อนค่ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ภาไปทำขึ้นไปทำคลิปอีกเดี๋ยวลูกจะไม่ได้ทานนะคะ เพื่อนๆค่ะก็เลย เพราะว่าตอนนี้พี่ภาไม่จะเร่งเอาคลิปด้วยนะคะ ก็เลยอ้าวจะมายืนตรงนี้มายืนเฉยทำไมใช่ไหมคะ ก็มาถ่ายรูปซะด้วยซะเลยเอ่อนี่นะคะคือครัวของพี่ภาที่มีความรกระดับหนึ่งเพราะเมื่อเช้านี้นะคะตื่นขึ้นมานะคะ คุณพ่อไปไปทำงานตอนเช้านะคะ แล้วพี่ภายังไม่ได้เข้ามาจัดแล้วก็ไปนั่งไลฟ์เลยนะคะ นี่คือชีวิตความเป็นจริงของพี่ภานะคะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยล่ะค่ะ แล้วลืมไปเลยนะคะ พอดีได้ยินเสียงลูกชายเดินตึกตักตึกตักบนบ้าน อ๋อ น้องยังไม่ได้ทานอะไรเลย ก็เลยมาทำซะหน่อยค่ะ นะคะ ความรกของในครัวพี่ภานะคะ ระดับหนึ่งนะคะ พี่ภาจะพี่ภาสอนคนทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ พี่ภาเนี่ยทำกับข้าวเองทำทำตามใจฉันนะคะ เราอร่อยใครไม่อร่อยก็ช่างใช่ไหมคะ ขอให้มันน่าทานเข้าไว้ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็พี่ภาก็พอดีมีมีผักอยู่นะคะ ผักเอ่อที่เป็นถุงนะคะ พี่ภาก็จะใส่นะคะ ก็จะเอาผักนี้ใส่ใส่ไป พอให้มันเป็นสีสันเท่านั้นละค่ะ น้องน้องเจมส์เขาจะเป็นคนรักแม่นะคะ เขาจะไม่บอก เขาจะไม่ค่อยบ่นว่าแม่ทำอร่อยแม่อร่อยเขาไม่กล้าบ่นนะคะ ถ้าบ่นแล้วกลัวไม่ได้ทานอีกนะคะ แล้วก็พี่ภาก็ส่วนน้ำผัดไทยนะคะ พี่ภาทำเองนะคะ พี่ภาจะทำเอง เอาน้ำมะขามเปียกมาทำนะคะ แล้วก็ทำใส่กับหัวหอมนะคะ แล้วก็จะจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณทำให้ได้ใช้ได้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่มีลูกนะคะ ยังไม่มีลูก ยังไม่มีครอบครัวนะคะ ดูเอาไว้ว่าเป็นแม่บ้านเนี่ยมันต้อง ไม่ใช่เราคิด หรือว่าพี่ภาเป็นคนที่ว่าไม่ไม่ได้ สบายก็ไม่รู้ เพราะว่าเราต้อง ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้ลูกนะคะ เพราะว่า แล้ว พี่ภาก็หุงข้าวจะ จะทาน จะทานข้าวนะคะ พี่ภานึกอยากทานข้าวนะคะ ว่าจะทานข้าวแล้วก็ ส่วนก๋วยเตี๋ยวนี้น้องเจมส์เขา ทำให้น้องเจมส์ค่ะ น้องเจมส์กับน้องนิกกี้นะคะ เวลาน้องกลับมาจากโรงเรียนแล้วบางครั้งน้องก็จะจะหิวมาเลยละค่ะ เขาทานข้าวที่โรงเรียนเขาบอกบางทีก็ ไปแล้วก็ไม่เจอไม่มีอะไรอร่อยนะแม่ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ แล้วพี่ภาก็ กลัวมันจะมันเยอะไปนะคะ พี่ภาก็จะ ตอกไข่ใส่ลงไปข้างๆนะ นะคะ เพื่อดูด น้ำมัน ที่ไม่ให้มันมันจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้เราทำกินในครอบครัวนะคะ ส่วนส่วนเปลือกไข่นะคะ พี่ภาก็จะเก็บนะคะ เก็บ เอาแล้วก็เอาไป เอาไปปลูกต้นไม้ค่ะ เอาไปใส่ให้ต้นไม้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบว่าหน้าตาจะออกมายังไงนะคะ เพื่อนๆ จะน่าทานหรือเปล่า ถ้าอยากได้คลิปเราต้องทำใช่ไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตาพี่ภาดำเลยนะคะ ไม่ใช่ดำเพราะดูข่าวนะคะ ดำดำที่เอ่อ ที่พี่ภาแพ้นะคะ ตอนนี้ เพิ่งจะเที่ยงกว่าๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพิ่งจะเที่ยงกว่าๆเองนะคะ นี่ไม่ใช่อาหารเย็นนะคะ คงจะเป็นอาหารเช้าของน้องเจมส์นะคะ เดี๋ยวน้องลงมาน้องก็ ก็จะได้ทานนี่นะคะ ถ้าถ้าเราผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้ามีน้ำมันเยอะๆนะคะ ให้ ให้ใส่ไข่ลงไปนะคะ เอาไข่เคาะเคาะไข่ลงไปมันจะได้ มันจะได้ไม่เยิ้มนะคะ นี่นี่คือสูตรของพี่ภานะคะ ถ้า ถ้าพี่ภาเวลาพี่ภาชอบไปผัด ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ ไปสั่งผัดเส้นใหญ่กินนะคะ บางครั้งน่ะน้ำมันเยิ้ม คือก็เข้าใจแหละค่ะ เวลาเขาผัดเขากลัวมันติดกระทะนะคะ แต่เจ้าบางเจ้านะคะ มันเยิ้มจริงๆ แล้วก็ใส่ไข่ไป โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเสร็จแล้วค่ะ น้องเจมก็จะได้ อาหารฝีมือคุณแม่นะคะ ไว้รับประทานนะคะ เดี๋ยวน้องนิกมาก็ ไม่ต้องใส่ต้นหอมค่ะ เขาไม่ทานต้น เขาไม่ทานต้นหอม น้องเจมนี่แปลก ทานต้นหอมสด แต่เวลาต้นหอมใส่ไปในอาหาร น้องจะไม่ทานค่ะ โอเคแล้วค่ะ แค่นี้ก็หรูแล้วนะคะ ตอนจะทานเขาก็จะบีบมะนาวค่ะ แล้วก็ใส่พริกผงนิดนึงนะคะ ผัดมั่วสีมือพี่ภาค่ะ ลูก ลูกทานแบบไหนก็จะทำ ทำบ่อยมากเลยค่ะ ทานจนบ่อย ทำจนบ่อยมากจนลูกบอกว่า แม่ทำอย่างอื่นได้ไหม ก็เห็นลูกยังอร่อยก็ทำต่อไปนะคะ เพื่อนๆ อืม นะคะเพื่อนๆค่ะ จานเบลเลอร์เธอเลยค่ะ นี่ของลูกชายคนโปรดนะคะ กับลูกสาวกับน้องนิกกี้นะคะ เซต เพื่อนๆจะได้เห็น กิจวัตรประจำวันของพี่ภานะคะ มนุษย์แม่ มาอยู่อังกฤษ ใครก็บอกว่ามันสบายนักสบายหนา ก็คงสบายนะคะ แต่ แต่เราต้องทำทุกอย่างนะคะ นางแจ๋วแก้วกระจายประจำบ้านพี่ภาก็คือตัวพี่ภานี่แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ พี่ภาจะพาแซบกับ กับต้นรูบับนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ กินกับน้ำพริกน้ำปลาค่ะ คนที่อยู่ ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆขาจะคุ้นหูคุ้นตาค่ะ กับต้นรูบับนี้นะคะเราจะไปทำเป็นของหวานค่ะส่วนมากคนที่นี่จะทำเป็นของหวานนะคะเป็นครัมโบค่ะ ไปกวนๆคล้ายๆกับแยมนะคะใส่กับน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ภาจะจะทำค่ะทำเอ่อ แต่ไม่ทำคัมโบนะคะเพราะว่าคุณสามีไม่ทานรูบับค่ะไม่ชอบรูบับเอาซะเลย แต่พี่ภาน่ะชอบเอามา เอามาทานเป็นของเปรี้ยวนะคะเพราะว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆงานพี่ภาน่ะหันไปตรงไหนงานก็รออยู่นะคะงานที่บอกว่างานงอก นี่แหละค่ะคืองานงอกของพี่ภาละค่ะงอกจริงๆค่ะ เพราะคุณสามีที่รักของพี่ภานะคะเก่งลื้อออกค่ะ เก่งลื้อออกแต่ไม่เก่งเก็บนะคะ เพื่อนๆค่ะ นินทาซะเลย นี่นะคะ เอ่อ ตู้ ตู้เอ่อ สำหรับซัก สำหรับเอ่อเครื่องล้างจานของพี่ภานะคะแต่มันมันน้อยนะคะมันน้อยพี่ภาก็เลย ล้าง ล้างในกาละมังไปเลยค่ะแล้วก็ เก็บแป๊บเดียวเองนะคะเพื่อนๆ เก็บแป๊บเดียว ที่ที่รกๆของพี่ภาเนี่ย ก็จะใสสะอาดเลยละค่ะเช็ด เดี๋ยวพี่ภาทำแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็ ดูนะคะความยุ่งยากของพี่ภาแล้วเข้าใจเลยทำไมทำไมพี่ภาบางครั้งเหนื่อยใช่ไหมคะ ลูกๆเขาก็มาทำ เลอะเทอะให้เราเฉยๆนะคะ เราก็คนตามเก็บค่ะยิ่งคุณสามีนะคะ พ่อแจ๊ ก็ไม่ก็ไม่ต่างกันกับพวกเด็กๆละค่ะ ทำเลอะ แต่เก็บไม่ค่อยเป็นนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆคะจะเสียงดังหน่อยนะคะขอโทษด้วยนะคะ พี่ภากำลังจะเก็บค่ะ พอล้างเสร็จพี่ภาก็ต้องเก็บแต่ลูกๆเขาไม่ทำนะคะ ถ้าเขา ถ้าเขาทำอะไรเขาก็จะมาวาง วางเอาไว้ให้แม่ตาม ตามมาแล้วพี่ภาก็จะเอากระดาษทิชชู่ที่เช็ดกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเช็ด มาเช็ดเอ่อ เตาอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆ เพื่อเป็นการประหยัดด้วยนะคะ พี่ภาโชว์โชว์วับโชว์แวบหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ถ้าโชว์ก็ขอโทษด้วยนะคะ เสือป่าทั้งหลาย โอ้ย มีแต่งานค่ะ มีแต่งานหันไปตรงไหนก็มีแต่งานนะคะ งานเยอะมากเลยค่ะ ที่ของนะคะมันก็เก็บง่ายนะคะ แต่เขาก็ไม่เก็บให้พี่ภานะคะ เขาก็จะดึงดึงกันออกมา เขาก็ชอบถามว่า Mom you hope you you have anything for me to help ก็ของมันก็มีให้ช่วยเต็มเลยนะคะ เขาก็เห็นนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะดูสะอาดขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็น น้ำ น้ำมะนาวค่ะ พี่ภา แช่เอาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเวลาพี่ภาล้างจานนะคะ พี่ภาก็จะใส่ ลงไปนิดนึงให้มันได้ กลิ่นหอมๆนะคะเพื่อนๆ ให้มันออกกลิ่นหอมๆ หอมมะนาวนะคะ เห็นไหมแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ว่างานพี่ภามันเยอะขนาดไหนคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ มุมนี้เสร็จไปแล้วนะคะ มุมนี้สะอาดไปแล้วพี่ภาจะพามาทำมุมนี้ค่ะ นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ ลิ้นชักที่เก็บผ้าสะอาดของพี่ภานะคะ ผืนนี้เลอะแล้วนะคะ ภาก็จะ เก็บมาตรงนี้ นะคะ ก็จะเช็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มันไม่ยากหรอกค่ะเพื่อนๆทำงานบ้าน แต่ต้องคน เอ่อชอบทำนะคะ บางคนก็ไม่ชอบทำลูกสาวพี่ภาเนี่ย โอ้ ไม่ได้แม่ ไม่ได้แม่สักนิดนะคะ ส่วนมากแฟนเขาจะเป็นคนทำงานบ้าน ขอโทษนะคะที่เสียงดังนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาก็ไม่ทราบว่าเสียง เสียงนั้นจะดังขนาดไหนนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตแม่บ้านนะคะ ที่คุณสามีหลง นักหลงหนารักนักรักหนาก็คงจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ย เป็นนางแจ๋วแก้วกระจายดีเด่นนะคะ ไม่ว่าคุณสามีหรือคุณลูกจะทำเลอะขนาดไหน แม่ก็จะมาจัดการให้ค่ะ เก่งยิ่งกว่า คอมพิวเตอร์นะคะ ตัว เก่งกว่าตัวอะไรนะ ที่หุ่นยนต์นะคะหุ่นยนต์ เพราะว่าทำไปบ่นไปได้ณเวลาเดียวกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บ แก้วของพวกเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ ทำไปก็บ่นไปทำไปก็คุยไป มาให้เพื่อนๆดูว่าถ้าใครว่าเอ่ออยู่ที่บ้านเราแล้ว แล้วมันเหนื่อยมันอะไรนะคะก็ มาดูนะคะว่าคน ที่มีสามีต่างชาติแล้วสบายจริงไหมมืดนะคะพี่ภารู้ว่ามืดค่ะแต่ไฟเปิดหมดแล้วนะคะ เพราะว่าพี่พี่ภามายืนตรงนี้ มันจะเป็นมุม ถ้าพี่ภาเอาเพื่อนๆมาตรงนี้ก็กลัวจะ พี่ภาก็กลัวจะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวนะคะจะลองดู จะลองขยับเพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ จะได้เห็นพี่ภาทำงานชัดๆนะคะว่า ว่าพี่ภาทำงาน นะคะ ถ้ามันเยอะจริงๆก็ใส่เครื่องค่ะตอนนี้มันไม่เยอะนะคะ ส่วนที่เห็นรกๆเลอะเทอะไปบนตู้เย็นนั้นนะคะ เป็นผลงานของน้องนิกกี้ค่ะเขาชอบวาดรูปแล้วก็เอามาติดนะคะ เพื่อนๆดูสิคะว่าพี่ภาติด ติดอยู่ข้าง ติดอยู่ข้างตู้เย็นนานขนาดไหนตั้งแต่ year สองพันห้า ปี สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นฝีมือลูกค่ะ ของลูกถ่ายตั้งแต่เนอร์เซอรี่นะคะ ก็ติดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะย้ายบ้านมาไหนก็เอามาติดของลูกทิ้งไม่ได้ค่ะรัก เป็นยังไงคะ เป็นแม่บ้านต่างประเทศสบายดีไหมคะ คุณสามีเขาถึงถึงไม่อยากให้พี่ภาไปทำงาน เพราะว่าอยู่บ้านงานมันก็เยอะอยู่แล้วนะคะ พี่ภาก็จะมาเช็ดก่อนนะคะเพื่อนๆ เช็ดให้มันแห้งซะก่อนแล้วเราค่อยเอาไปเก็บนะคะ มันจะได้ไม่ ไม่เป็นคราบนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเสน่ห์เสน่ห์ผัวรักผัวหลงละค่ะ นะคะ พี่ภาก็จะเอาวางไว้ตรงนี้ไว้ให้ลูกๆเลยนะคะ สำหรับไม้ตะเกียบ คง วางแล้วมันจะเป็นมันติดแล้วก็หยิบไม่สะดวกนะคะพี่ภาก็เอามาล้างใหม่ บ้านพี่ภาของเยอะค่ะเพราะว่า เราเป็นครอบตอนแรกครอบครัวใหญ่ค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็ย้ายออกย้ายออกก็เหลือกันอยู่ไม่กี่คนนะคะ เดี๋ยวอีกหลัง September ก็เหลือสามคนนะคะเพื่อนๆ เหลือน้องนิกกี้เหลือคุณพ่อเหลือแม่เท่านั้นเองนะคะน้องเจมก็ จะไปหลั่นล้านะคะ น้องเจมจะไปอยู่ลอนดอนแล้ว อันนี้ทำไมพี่ภาถึง มีอันนี้ไว้ตรงนี้นะคะอันนี้คือช้อนไว้คนแก้วกาแฟค่ะเวลาพี่ภาทำทำกาแฟนะคะ พี่ภาก็ จะ ใช้แก้วนี้นะคะใช้ช้อนนี้นะคะเพื่อคนกาแฟ แล้วก็นี่ก็คือ คือน้ำขิงกับ มะนาวที่พี่ภาดื่มนะคะกับ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็เช็ดตามนะคะ ทำให้ลูกให้สามีมันมีความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะ บ่นเขาไปมั่งอะไรเขาไปมั่ง แต่ก็ ทำให้คนที่เรารักทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาช่วย พี่ภาทำความสะอาด บ้านทำความสะอาดครัวนะคะ สาวๆใครคิดที่ใครยังไม่มีคู่นะคะคิดใหม่คิดให้ดีนะคะ ว่าเราจะไปดูแล เราต้องเหนื่อยทั้งหมดเลยนะคะ เพราะผู้ชายน่ะชอบทำเลอะไม่ชอบเก็บนะคะ จริงๆ อันนี้คือเอ่อ พวก พวกสปาเกตตี้ที่ว่า อาหารอาหารจานด่วนนะคะน้องๆชอบค่ะ โดยโดยเฉพาะน้องนิกกี้นะคะ จะชอบ จะชอบเอ่อพวกอาหารนี้มากเลยค่ะส่วนน้องเจมส์นะคะน้องเจมส์เขาจะทานสลัดเยอะนะคะพี่ภาก็มีแบบด่วนห้านาทีนะคะทำ ทำไอ้นี่ให้เขานะคะก็สเกิร์ต เอ่อ คอสเกิร์ตนะคะ เอ่อ คล้ายๆข้าวนะคะ มันจะมีรสชาติอร่อยมากค่ะพี่ภาก็จะ เอา น้ำร้อนเทใส่แล้วก็เอาคลิงฟิล์มปิดไว้นะคะแป๊บเดียวก็ เรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆแล้วพี่ภาก็ปิด ปิดเอาไว้นะคะ ปิดเอาไว้เดี๋ยวน้องตื่นมาเขาก็มาทานค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะพี่ภาต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนๆคะกลัวว่า ลูกชายลูกสาวเขาแต่งงานไปแล้วนะคะถ้าเขาแต่งงานไปแล้วนะคะพี่ภาขอโทษนะคะอุ้ยเซ็กซี่ ถ้าแต่งงานไปแล้วนะคะเราต้องทำให้เขาคิดถึงเราค่ะพี่ภาก็เลย เป็นแม่ที่ดีแล้วลูกๆเขาจะได้เวลาเขาไปแต่งงานไปแต่งการไปแล้วเขาจะได้กลับมาเยี่ยมเราเพราะว่า เขาคิดถึงเราไงคะเพื่อนๆยังไงก็ขอฝากคลิปนี้กับเพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่มาดูพี่ภายุ่งๆอยู่ในครัวนะคะ ที่เห็นลุกๆอยู่นี้คือชีวิต <laughs> ชีวิตที่แสนยุ่งของพวกเรานะคะ คือคุณสามี พอเขาตื่นนอนมานะคะเขาเขาไปทำงานตอนเช้าค่ะเขายังไม่ได้ เก็บ พี่ภาล้างไว้เสร็จแล้วพี่ภาก็ต้องเก็บเข้าตู้อย่างนี้นะคะแต่ไม่มีเวลาเก็บให้ค่ะ คือเขาจะทาน ทานกาแฟตั้งแต่เมื่อของเมื่อคืนนี้นะคะของเมื่อคืน แล้วก็ ตอนเช้าก็ตื่นเมื่อเช้านี้บอกอ่า ฉันไม่ฉันไม่ปลุกเธอนะ ฉันไปตีสี่ครึ่งว่างั้น พี่ภาก็บอกอุ้ยทำไมไปเร็วจัง ก็นะคะพี่ภาก็ ให้เพื่อนๆเห็นชีวิตประจำวันพี่ภานะคะไม่มีเฟกนะคะ พี่ภาเป็นอย่างนี้จริงๆชีวิตยุ่งๆของพี่ภานะคะยุ่งแต่มีความสุขค่ะ แล้ว นี่นะคะพี่ภาก็ บางครั้งถ้าพี่ภาเบื่อๆไม่อยากจะทานอาหารไม่อยากจะทานอะไรนะคะ พี่ภาก็จะทานซุปค่ะซุปเดี๋ยวให้ดูเร็วๆไม่ไม่ให้ดูป้ายยี่ห้อนะคะ ซุปค่ะเพื่อซุป คล้ายๆคล้ายๆไอ้นูโดบ้านเรานะคะคล้ายๆเอ่อเบอร์ไม่ใช่นูโดสิ คล้ายๆมาม่าเรานะคะรินใส่น้ำร้อนค่ะ มันจะเป็นผงนะคะ แล้วก็ เป็นน้ำข้นๆนะคะเป็นซุปนะคะซุปฝรั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาก็ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วพี่ภาก็จิ้มกับขนมปังค่ะก็แล้วเวลาไปนะคะแล้วมื้อกลางวันของพี่ภาไปวันนี้เพราะว่า พี่ภาก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะเป็นกำลังใจ ให้พี่ภานะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภาก็จะพยายามขยันนะคะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ ทำให้เพื่อนเห็นที่สุดว่านี่คือชีวิตพี่ภานะคะพี่ภาทำอย่างนี้อยู่อย่างนี้ไม่เคยได้นั่งสบายนะคะทำขนาดนี้ยังไม่ยอมผอมเลยนะคะ เมื่อไหร่จะผอมเมื่อไหร่จะสวยสักทีนะคะถึงจะไม่ขาวโบ๊ะก็อยากจะผอมอยากจะสวยมั่งนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ